อย่าว่ากันนะเสวิว
ผู้ใดเห็นก็ต้องท่วงเหือตัวนี้
เปิดภาพมากับเสียเซลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้
แกรู้ได้ลูก
อผู้
สบายดีนะพี่น้องเด้อ
สบายดีไรแก๊สยังอันนี้
เจ้าสบายดีเด้อ
โดย
เอาว่ะ
กาแฟ
บ่เบิ่งแม่แกะ
กาแฟของเรามันซอยเรื่องอย่างไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องงานโฆษณาแน่
ปวดหัวเข่าหัวขา
อืม
อืม
ดีหูดีตา
ดีเบัดทุกอย่าง
ปวดหัวใจได้อยู่
ได้โรคหัวใจก็ได้
วิววิวบ่ขึ้นกินได้อยู่
กินได้
กินได้
ได้วิวบุขึ้น
ยังนักกว่าเก่า
อย่าสบายดีปะลุงนี่เด้อ
อ๋อวิวบุขึ้นก็กินได้กินแล้วตาชัยก็ไปต่อ
เลย
พอได้คลิปไลน์
เออตื่นแต่เช้า ตาชัยเลย
นี่
อันนั้นมันยังดีท็อกบ่
เอาไหมลูกเอาไหม
บอกาแฟคือกัน
กาแฟกระชับ
นี่ครับอืม
กระชับพุ่งป่องป่องๆเพิ่นว่า
กินกินแล้ว
อืม
ลุดลง
อืม
เออ
ใช่มึงรู้
คือเก่า
ยังรถ
ฮะ
ยังรถเงิน
เงินในกระเป๋ารถ แต่พุงยังคือเก่า
เงินรถ
กินกินมันแซ่บบ่
อ่าก็
แซ่บ
ตัวใหม่นะลูกเสือนะ
กินแล้วกระรถ
ชิ่งใช่บิว
บุ้มห้องกระโต
มากใช่ลูก
รถพัก
นี่
ใส่น้ำเย็นได้บ่
เป็นน้ำเย็นรถ
น้ำเย็นก็ได้ น้ำอุ่นก็ได้
อืม
น้ำร้อนก็ได้
เออเอาว่าแค่นั้นนะ
ตัวนี้เพื่อ
ลองดู
สุขภาพคนละ
แต่ว่านี่ห่ออ่าตัวอังกฤษมันเนี่ยอีคืออีห่อเดียวกันในห้านเฮาขายอันเซนเซน
หึ
เสาหาเนาะบาโชบาเซ่เพิ่นนะ
บาโซ่นะ
อ่ะอังกฤษมันน่ะคือซาซองบ่
ว่า ว่าบ่เป็นก็อยากว่าของเขาที่เอโชเอเช่
บาโชนับดูลูกนับดู
โต้ ขับรถผ่านไปซื้อสวยแน่
บาโซ่
ไป ไปสีแรงๆเด้อ
สิ่งแดงเด้อจะได้หาดูเคยมาแล้วอะไร
สิได้ไปน้ำ
ประมาณสี่โมงบ่
แม่นไปสามโมงกว่านี่ ไปแล้วกะ ไป นับนับ
เก่าบ่
มีเหลือใช่บ่
นับ สิบบ่ไปรถนะ
อ่านับไม่ลูกตู้นะพี่
เขาเขาเอาไปรถจักรเขายันเอามาบ่ได้เขาว่าบอกประตู
หนึ่ง
ตาย
ตีเขาว่า ไอ้วิวว่าสายไปแล้ว
สอง
เออ
มียังวิวก็ว่าสายเอ้าประตูมีตู้มาเลยเด้สายไปแล้วมันว่าอ่ะนับลูก
สี่
มือวานนี่จะไปตลาดเด้จะไปตลาดเด้
เอาหาตัวเพิ่นว่านี่เนาะหาตัวว่าหยังวะ
ก็ว่าอันให้ให้มันให้มันให้นี่แหละ
ไปตลาดแล้วอยากไปลูกว่ะ
ไปถุงเท่าได้เลยนี่
สองแสนสองแสนเช้าป่ะตุ
ซื้อมาเท่าไหร่ สาม
สองแสนเช้าอ่ะ
สามพันปลายบ่
เด้นี่ ราคามันนี่
เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบเลยเหรอ
แต่บอลฮอตพุ่นดอกสามร้อยปลายก็ได้ทำ
สอง สองแสนเช้า
ถังเช่า
พวกบำรุงได้เฮ็ดอินจือทางเช่านี่นะ
อื
อ่าแล้วก็
ม
อีกอย่าง
แครอท
เรียงตัวยา
ขิง
มันหลาย
เกาเกาเกากี้วะนี่นะ
จะไรลูกจะไร
เกากด
เกาก็
สิบหกถุงหนึงแม่นบ่สิบหกถุงนะแม่นบ่ไม่อ้วน
ไอ้สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเช้าแม่แล้ว
สิบหก เออสิบเจ็ด
เออ
สิบเจ็ดเด้อ
อืม
เจ็ด
เออ
เก่งอีหลีเนาะเห็นเนาะ
นับกับเป็นมาลูก
สิบเจ็ดอันนี้
เจ็ด พอแล้วลูก
สิบแปดนะแม่นะสิบแปดน้ำมือเจ้าหัน
เจ็ดอันนี้สิบแปดตัวนี้
ใส่จากช่องเลยช่องเดียวป่ะ
หืม
เก็บอันนั้นอันนี้เละเก็บเก็บเก็บสามถุง
ช่องเดียวแล้ว
เพื่อน
คือเก่าแต่กองมันมีอยู่
อือขับเอวใช่เลยไม่อ้วน
อะไรแม่ลูกยังทำเนี่ย
<laughs> เมื่อยว่าวันนี้
เย้
ไล่สดมาไล่สดขายนี่ไหม
อ่ะบอกเลยบอกป้าลุงแน่บอกป้าลุงอุดหนุนแน่ว่าไว้
คนหนุนน้องวิวในเด้ออ่ะ
นี่ตั้งกล้องไล่สด
นี่เจ็บนี่เจ็บอุ้ย
โชว์พุงรถ
อ่ะแม่แม่แม่เก็บให้แม่เก็บให้
ป้าลุงว่าเห็นพุงน้องบิวแล้วคือสิบ่อยากชื่อแหละป้าลุงว่า
อ่ะ
<laughs>
อันนี้เหรอกาแฟรสพุงนี่
บ่แม่นรถพุงตัวนั้นมันบำรุงได้น่ะ
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพตัวนี้
กิน กินข้าวแซ่บนอนหลับได้น่ะ
นี่นี่บิว นี่บอกป้าลุงนี่เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้ค่ะ
ตัวนี้กาแฟกระซับ ตัวนี้ดีเบิดอันนี้เพิ่นว่าตามัวตาพางก็ดี
เออเจ็บแอวนะ
เออ
เจ็บแอวเจ็บเข่า
ถึกแล้วกันว่านั่นน่ะจ้ะ
หาย
บ่ใส่ ใส่น้ำเย็นด้วย
อามัวน้ำเย็นจ้ะ
ถ้าทายแท้
ใช่ก็ได้
บ่บ่ก็น้ำธรรมดาบ่ได้ว่าน้ำเย็นก็ได้กันอันนี้เย็นจะจ้อยมาตู้ด้วย
เห็นว่านั่นยังไง
เออ
อุณหภูมิทำปกติวะ
เกิน
เอามัวน้ำเย็นเนาะก็เย็นอยู่แล้ว
เบิ่งเอานะ เนาะเอาเปลือก
น้ำก็ได้เกินใส่อีก
ช่องนึงใส่แต่น้ำฮอดพร้อมบ่
หืม
ก็ดอกใช่ตัวเย็นเลยได้ถ้าตัวใส่น้ำอีกก็สิใส่กาแฟอีกวะเลยฮะ
อืม
มันหลายอะว่า
โอ้
กินลาสิช็อกนะนอนดี
ยเนาะ
บ่ชอบแล้ว
มันเปลือง
พอเตียงเก็บแล้ว
พอเตียงมาเปลืองเราอยู่เว้ย
พอเตียงยันพอเอารีบไปเติมน้ำอีกแล้วยัน
กาแฟดี เจ็บแข้งเจ็บขา
อย่าใส่อีกดิ
สมุนไพรพ่อแม่พี่น้อง
ยันใส่อีก
เบิ่งอีกซองหนึ่งนะเบิ่ง
เจ็บดีเจ็บเอวเด้อไผลำให้ลำหน้าไม่เมื่อยนี่
เอาเพิ่นเบิ่ง อ่าโอ้ผู้ใดดำให้ดำหน้าปวดเข้าปวดข้อมาเลยมากินกาแฟนี่เนาะ
จัดเลย
แมน
อ่ามา
เบิกเด้ออาลีเฮ็ดเด้ออย่างอาลีเฮ็ดเด้อพอพอสั่นแห้ง
โอ้โห มันก็บ่แตกแล้วนี่เนาะ
ไปไปผสมน้ำอุ่นใช้น้ำกดน้ำอุ่นใช้น้ำหนึ่งหันน้ำ
แตกอยู่สั่นแห้ง
น้ำร้อนนะ
ฮะ
สั่นแห้งสั่นแห้งสั่นแห้ง
โอ้ยน้ำเย็นเลย
ตัวแซ่บถือก็เหรอใส่น้ำเย็นใส่น้ำเย็นแล้ว
ได้อยู่
บ่ได้แตกได้ใช้กัน
มันก็แตกอยู่เนาะแตกอยู่แต่ว่าสีมันคือแบบเขาใส่
แตกแตก
สั่นสั่นหลาย
นมเลย
สั่นสั่นดูดู
สีแบบคือใส่นมเลย
แม่ไปสั่น้
โอ
ได้แต่มันก็เกินเจ้าก็.
แตกก็โอเคอยู่
เอาน้ำอุณหภูมิธรรมดาก็ได้แต่ว่า
นี่น้ำออกมาจากตู้เย็น
สองซองพอดีน้ำตุกหนึ่ง
อ๋อมันบ่มีเนาะ
มันยังคือถึงเครื่องทุกบด
มันตี
คือน้ำลาย
บ่เพิ่งปวกนะ
โบราณกับหัวเราะ <laughs> วิว
พ่อเจ้าอันนี้เลยพ่อเจ้ายันใจอีก เอ๊ะเธอท่วงน้ำไหลกันสิใจอีก
นี่ช่องช่องไง
อันนี้ชองชอบ
อืม
โอ้โห
มันก็มันก็ช่องช่องกินนมสดได้มันก็เป็นชื่ออยู่แล้วนี่
ได้ได้มันเป็นแค่นั้น
คือคือแบบว่าใส่นมแล้วเนาะ
อ่าคือใส่นม
บ้านมันฮ้อนก่อนจะกินนี่นี่
ว่าเป็นกาแฟเย็นเลยนะกาแฟเย็นอ่า
กาแฟนม
เป็นนมเย็นเลยอันนี้นะ
เย็นเลย
เห็นว่าวิว เอาดิเห็ดคักแท้จ้ะใส่น้ำเย็นเลยอ่ะโบราณ
เฮ้ย
ให้ให้น้องวิวที่เขย่าให้
กัน
อ่ะ
ลุกขึ้น
โฆษณาผู้หันหน้าไปกล้องไป
อ่าบอกมาลงดู
ลุกลุก
เฮ็ด
เฮ้ย
ลุกเขย่าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เขย่ามือเดียวเขย่ามือเดียว
เอามือเดียวมือเดียว
เอ้ยหันหันหันไปหาแม่
บ่แห้ง
อ๋อ
ผม
บ่
ต้องเขียว
เขย่า
แห้งอ่ะ
เออ
ลุกเขย่า
เขียวชากอยู่นี่พูดเลยอันนี้
โอ้ยว่าได้
วิธีขาย
อ่ะสองมือมานี่
วิธีขายกาแฟของเรา
อืม
ชงใส่น้ำเย็นก็ได้
ใจน้ำร้อนก็ดีเอ้า
อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาวัดหัวแล้วเนาะ
ชิมเบิ้งมาดิ
ชิมเบิ่งเป็นไร
จางจะได้เอาน้ำลาย
เป็นไร
อืมแซ่บอยู่เลย
ผู้ของพ่อเตียงหัวสิคมบิวเว้ย
ฟองมันชื้อๆเลยนะ
อืมบอกฟองมันซื้อแต่ว่ามันก็อยากจืดๆนิดนึงขมๆเลยเป็นไข่เนาะ
เข้มข้นนะ
เลยแล้วบอกให้หมูเห็ดน้ำแน่มันเสีย
แซ่บ
แซ่บอร่อยเยี่ยมใช่บิวเยี่ยมลูก
เยี่ยมเยี่ยมอ
อ๋อื หุยหุย
ม
ฮอนแอวน้ำที่
พ่อนน้ำไหน
อันหันหน้าไปทางแม่ใบผู้เห็นได้เด้งเด้งๆน้ำเลย
เอ้ยเอ้ยเด้งเด้งเอาเอวออกมาน้ำ
เฮ้ย เบิ่งแน่เป็นที่กาเฮือนว่าได้นี่เกานี่
เอาเอวออกมาน้ำลูกเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมือเด้ก่อนโคจะเตี้ยเอ้ยสร้างเก๋
เฮ้ยคือประตูป้านดูประตูป้านมาเลยตู้ป้านมาผ่อนตู้ป้านมึงดูเห็นไหม
โอ้นี่นี่นี่ใช่นี่
ตัวน้องบิวเอาตู้ป้าน
อ่า
ผู้ใหญ่กันเหนียวน้ำบาดเลยเนาะ
เออ
มึงได้ก้มหุ่งมันล่มแต่ทองไงนะ
เอา ลมได้อ้ามันสิบวมได้อ้วนเลย
โอ้ยเพราะว่าเห็นใบมันเหี่ยวเหี่ยวๆ
โอ้ยมันล่มได้แล้วประตูเอาขึ้นเช้าเลย
อ้ามันบวมนะ
เปิดมาคือของละ
โอ้ย
กำลังเป็นเนาะ
ไปสไลด์มามันลกแค่
บวมเนาะ
ฝนตกขนาดอยู่นู่นได้นี่
มันบวม
ให้เด็กๆดูเลย
เขาไปเขาท่วงอยู่ได้วานนี่ใบมันคือเหี่ยว
เอาใช้กล้องมาดอกใช้กล้องให้
ลำมันกับมันอยากเปื่อยไปเลย
อันมีหมากยังนี่เบิ่งดูนี่เบิ่งดู
หาเขาไม่ประตูกับประตูยังคิดว่าเฮ้ยขอบคุณ
บอกอิน
ถาม
ถามเพื่ออะไร
ไป
ถามเฉยๆมารยาท
เฮ้ยอย่าล่ามไม่ตู้นี่จอกให้กินนี่จอกให้กินนี่ บอกมา
กินได้ไหมนั่งน้ำมากินรถน้ำตู้อะ
ยังไม่ถึงกินน้ำเลยมันกินไม่รู้ละ
มันเคยกินน้ำในตู้ได้
อ๋อน้ำหมองอยู่บ่น่ะ
น้ำเมตามินเนี่ยน่ะ
กุ้งก็อยู่
อ๋อ
เออ
หลังกระเดงบ่
อ๋อ
อ๋อ
เก่าเลยคัน
อ๋อ
อืม
อ๋อท้องแปรละท้องแปรละ
กินอะไรลูก กินอะไร
ท้องแปรละท้องแปรละ
เออ
หิ้งยืนแล้วแต่ช่วง
เบิดเลยเบิดเลยเบิดเลย
อืม
ช่วงหิ้งยืนกันเนี่ย
โอ้จะกระได้กระแดงตุ่ม
อืมอืม
ตุ้ยเลย
เก่ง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 
อืมพุงชิบใหญ่บ่บาดนี่ได้บ่ผิวงามบ่กินน้ำแล้วนะอืมตัวโอ้ยงามดีโอ้ตัวขากับขาบาดนี้
คือช่วงไอ้เบิ่งอีก
บ่ พุงนี่ค่ะ
พุ่งกระโจนมาลูก
ขาวเลยอืมแต่พอเตียงด้วยกินน้ำลายแล้วผิวขาวเลยเฮ้ย
มาป้าท่านสิกลับแค่
บ่ละบ่นี่บิวไปใช่น่ะมาเลยมาเก็บกาแฟนี่เขาห้านพุลูกไปไปไปนอนเลยดิ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อสิเก็บออกอยู่
โอเค
ไปแล้วบ่โอ้ยไปสาวซอง
ไปเลยเด้อ
เท่าไรคือเก่าบ่
คือเก่าเป็นเงินกีบสองแสนเศร้า
สองแสนสามสิ
แม่น
อืม
ไปเลย
โอเคสบายดีเด้อโอ
โดย ไปเดิน้ทางปลอดภัย
ยไปก่อน
วิวเอารีบไปแล้วบ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย
เอาคุกงามกว่าเอา
<laughs> มันสิบวินฮอดกระโตอันหวังว่าเลย <laughs> วันนี้ฉันก็หมวกเลยกรุ๊บก็ได้
เรียนก่อนครับ
ใจฮ้อนสิ
โอ้ มาเลยกินกระปุ้นห่อนอีกแล้วมานี่
คุณฮ้อนเด้
มาไม่เป้าเหรอ
อ
คุณฮ้อนหรือหนมจีนซาว
เฮ้ยเบิ่งบัวไม่ซักเห็นไหมมากมากก่อนเลือดพอนี่ไปอยู่เลยอยู่เพราะว่าตินตินพอเด้อมา
เอาเราก็อยู่ลาวเขาก็มีอยู่
มันจังได้กินเลือดแซ่บ
เลือดเสีย
อืม
มันจะกินพ่อข้าไปซื้อให้
ก็ได้กินตัวนี้
มันบอกเอาอันนี้ประตูเอามากิน
ก็ได้ดอก
ฮะ
ได้นี่มากิน
เอามันจะแก่ตัวนี้
สมุกไปซื้อ
มานั่งเอามาตัวนี้อ่า
เจ้าเลยคือมันกินแบบนี้
อืมอยากอยากจะบอกก่อนเลือดขอจวดไปซื้อให้ก็ได้
ไปเลยสิพอก่อนเลือดจวดไปไทยได้บ่วิว
เอาต่างต่างไปเติมน้ำมันเลยเนาะ
แต่เป็นมันไทยบ่
เกี่ยวก่อน
เอามันถึกเลย
เอาห่อนได้ลูกเอาตัวนี้อะ
ถือของดีกว่า
ถึกกลัวแล้วก็เนี่ยก็เพิ่นก็เอาอยู่พุ่นแล้วมาค่ะ
ยังหยาบอยู่หมูเนาะยังบ่นั่นฮอนฮอนฮอนเอาเป่าก่อนละวางวางไว้วางไว้ลูกวางไว้
มันเย็นก่อน
อืมแซ่บแซ่บ
อื
เรื่อง
มันหักกินข้าวเลย
เรื่องเฮา
ไหวแต่เดี๋ยวกาแฟเนาะเรากาแฟเรากินไปเนาะ
ว่ากาแฟเราสิว่า
อืม
ว่าอันเป็นตัวกาแฟเราว่ากาแฟเราบ่ดีอีกแล้วติ
อืม
เส้นครับ
กาแฟเราเนี่ยแซ่บเอ้ยคนเฮากินอันที่แหละแซ่บดิตัวบ่กินบ่ไม่จ้า
ยังบ่เวลา
ยังบ่ไม่ได้อีกอยู่
ไปส่งทีมเขาก็
เขียนมาแล้วบ่ดิ
กินดู
ไปแฉะไปชาวไปชาวหุ้น
ไม่ได้ค่อยเห็นกินหยังเลยเอ้ยดิเพิ่นน่ะ
มันข้อจริง
เยี่ยมเยี่ยมแซ่บแซ่บเต้านมจ้านะลูกหลานมาพี่จอไม่อัดไว้ตรงนี้
ว่าเถอะ
อืม
มันกว้างมันกว้างแหว่มันน่ะ
มันกัด
ไม่ได้ดูนะให้ใช้ดูรุดลงนะ
อืมบ่
มองมันพอดีเลย
พริกอ่ะนี่เลยพริกด้วนเจียวเรียบร้อยอ่ะจ้าเผ็ดได้ลูก
เดินไปด้วยหวาน
ไม่อ้วนเอามาให้แล้วนะ
ยังบ่กินกินตายาก
ส่ง ไปส่งครีมก่อน
มันไปใส่
ไปขายครีม
ฮะเออ ของเจ้าได้ลูก
หมูมันหยาบได้ลูกให้ประตูกิน
ให้ประตูหมูนะเอาจะเลือดในจาน
เอาสนุกใจเพื่อน
อู้หู
มันจะสูงนะ
อ่ะไปพี่ถอยออกให้
อ่า
ไปใส่ไปชมที่
ส่งครีม
ชมที่ใส่
เรา
ปั๊มน้ำมันตะด้าน
ว่า
ฮะ
ปั๊มน้ำมันตะลา
กินไหม
ไอ้ขายบ่คือ
บ่ครีมของนั่นบ่ข่อยบริทันอยากข่อยกินข้าวบ่ฮะ
เรากินบ้าง
กินได้ไหมจ๊ะ
ก็พอมาเห็นมาให้ดูกิน
เอาไม่ตู้ค่ะ
ไปตู้แล้วกินอยู่
ถ้วยไม่ เอา
เห็ดให้เราเพิ่นนั่งกินอยู่ในครัว
อืมเครื่องปรุงไว้อยู่พี่
เฮ้ย เฮ้ย
ที่ว่าเห็ดมาให้นางดิข่อยยัง
เดี๋ยวท่านถึงเวลา
ได้ปะ
กินบ่กินวะเนาะเฮ็ดมาให้เขาเอ๊ะข่อยเอามาเก็บเดียว
จับเดียวสิเหมือนวานนี่บ่วานแน่เนาะที่เขากินนะ
จับเดียว
บรีบหากินกิน
ว่า
กินข้าว
ชวนแล้วแล้วแต่ว่าบ่อยากแล้วว่ะ
กินข้าวกับบ่แซ่บอะไรพี่น้องช่วง
บ่ค่อยแซ่บเด้อ
กินข้าวบ่แซ่บนอนกับบ่ค่อยหลับ
อืม
ตื่น12โมง
กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
อืม อืม
กินข้าวบ่แซ่บบ่เทื่อละติ๊บกับปุ่นอีก
บ่ กินข้าวบ่แซ่บแต่ว่า
อืม
กินข้าวปุ้นแซ่บ
เอาวะกินแล้วกินอีกอ่ะกินข้าวให้เบิดเครื่องติบอ่ะ
บ่ได้แซ่บดิ
ไม่ใช่ให้กับปุ่นอีก
ข้าวปุ้นก็บ่แซ่บ
อ้าย
คิดหลาย <laughs> คิดหลายเนาะกินข้าวบ่แซ่บ
หิวกินหลายหิวบ่ขึ้น
อืมอยู่ตก
มื้อนี้ต้มมันยังบ่เปื่อยคัก
ต้องตุนไว้อีกก่อนเนาะ
อืม
ต้มก่อนเนาะ
ไปบ่บี
ข่อยยังค้างไว้อยู่เด้
หืมบ่ได้ไปบ่
ต้องกระตุ้นหิว
ตอนเดือดเจ้าเด้ลูกอะไรแม่
เฮ้ยน่ะแม่เอามาให้บักละลาย
มันกินหนังหมู
เจ้ากินนะเออ
บ่กินบ่เบิดหรอกเพราะว่าเขียนเพิ่นกินนั่นกินนี่อยู่มื้อนี้แต่เก่าเพิ่นบ่ค่อยกิน
เนี่ยพี่น้องไงอยู่
ครับ
อยู่แถวใกล้บ้านเมืองเฮาเนาะบ้านทองอะ
ปาน ปานนั่นว่านั่น
มันไม่ได้ไปไทยอยู่
งานก็ไว
อืมคืออยู่ที่ปกที่ปนเนี่ยให้ทำคลิปได้ป่ะกินข้าวเลย
ไปเลยมันบ่มีหมอง
นี่
อืม
อยู่เด้
แบบนี้มันเอออ่ายไปที่ละ
ว่าอัน11โมงกับเพิ่นก็เซ็กนั่นน่ะติ
แม่นกูบอกบอกบอกมันหมู่กับแซวสะแล้วหมู่กับ
เอา
รถเจ้าน่ะ
อืม
เอาสิไปแล้ว
สิไปแล้วบ่
มันจะไปแล้วเหรอ
สิไปเลยเด้แต่ว่า มาเห็นก็ได้
อืมโอ้ยเข้าห้องน้ำซื้อกินช่วงเวลาแล้วอืมอ่านไปก็พ่อมารีบิ๊กแล้ว
ไปแล้ว
มาไปเจอ
เดี๋ยวพอดี
ป้าบ่ได้
บ่ได้มาอยู่อืมติ๊ก
ไปตอนแรกนี่ก็มีมีแนวกินอีกได้นี่บ่ตอนแรกมีหยังบ่น้องบิว
นี่ยังลูก
อีดาเจ้าสั่งหยังพอเตียงคืนนี่สั่งพอเตียงยังวานนี่เนาะฮะ
ป่านนั่น
หมูทะ
ป่านนั่นว่าอันื
อ มแล้วปานนั้นไว้ให้ไม่อ้วนก็ไม่ไหวลดทุนโอ้ยบ่ได้แหละปลาดุงเอ
เป็นหยัง บ่บ่ได้
้ย
ลงทุนมาหลายละ
เพื่อสิได้ซ้ำนี่ติ
อืมมัน
ปืนเบิ่งลูกสาวก็แล้วกันพุ่น
บ่พร้อมก็ตุ้ยละ
มีสองอย่างนั่นแหละเนาะ
มีสองอย่างนี่แหละ
โอ้คุณลูกสาวไม่อ้วนจำกันเลยฮะ
เป็นแม่คนเดือดเหรออืมอืมอืมเบิ่งตัว
อื
มัก
ให้ก่อน
ม
เนาะเพิ่นกะ
บ่ได้จากประตูเอาใหม่บ่เอาเพิ่มบ่
ตัวให้มันเนาะ
คนสิตุ้ยบ่ได้ยาก
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
อืม
ประตูเรากินเราบ่ได้ใส่พริกเด้
เดี๋ยวไม่ใช่
เราบ่ได้ปรุงหยังเลยประตูนะ
สาวก็เห็นหมูกระทะในเฟซได้หยังนี่โป้จักอยากจักสั่งเลยเดี๋ยวนี้เห็นเสื้อผ้างามๆในเฟซก็ยังบ่อยากได้
ก็จังหน่อยเจ้า
ไปแห้งใหญ่จังหน่อยนี่
เจ้าจับได้จับโทรศัพท์มันก็
ไงก็พอขอได้เงินนะแม่ขอได้เงินนั่นมาได้เนาะเฮาเอฟนั่นเอฟนี่มาแล้วตายละแม่มีพอมี
โอนเงิน
เฮาสิไปเอาของติ
เงิน อืม
โอนเงินให้แน่เจ้านะ
อ่า
อือฮะบ่ได้คือใส่
เอาอยู่คือแม่ไหวนี่เองดิ
คือ
อืม
คือลูกมันสมอะไรเนาะ
บ่เลยกะที่นั่นกะเฮิงๆจะได้เอฟเอา
มันว่าความมันบ่มัน
เราความกับไผเนาะ
อืม
ลูกเดี๋ยวเอาสิเว้าความกับไผอ่ะ
ใครนะ
เนาะ
มันสมสมสบายนะ
อืม
อืมครับ
อิ่มแล้วบ่
อืม
เสียบโอ้แซ่บกินนางโมนะ
โอ้ยพอเตียง
บริการแล้วนี่แกเหียนแล้วแจ๊ดๆแล้ว
กำลังกรุดกรุดดิ
อืม
มึงแน่ละเส้นกระปุ่นถ้วยเจ้าเฮียอะไรลูก
เยอะไหมลูก อืม
น่ะพอเตียงบ่ได้เห็นนอนขาหมูพอเตียงเห็นบ่ได้
รีบกับมันอิ่มเนี่ยมันกินข้าวหลายอะมันก็เลยขาหมูก็เลยบ่เห็นอื้อน่ะ
โอ้ยเงี้ยนเงี้ยน
มันหยาบ <laughs> มันหยาบก็บ่กินดอก
อืมดู
นี่นะ
กินบ่ตัวนี้แม่สิปิ้งให้กิน อบมันเนาะมันกินขาไก่แม่
เอองามหอยก็มันกินอยู่เลยยังมาหอยไปหันอยู่
มาเห็นแต่ถุงนอนคลอยดิเฮ้ย
อุ้ยเห็นแต่ดูไงบัดเลยฮะ
กินแล้วก็ไปกินกาแฟบ่า
ไปคือ
เฮ้ย
ล้างไงเอี้ยออก
ไปไปอืมแน่นจุกห่างดีเลย
เอ้ยไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพ่อลูกล่ะโลยไปบ๊าย
หิวน้
เออไป
บายลูกบ๊ายบายพ่อลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เมื่อย
เอาเป็นเมื่อย
เอ้ ยเฮ็ดกับเมื่อย
เมื่อยอิ่มเด้
แน่นท้องบ่ลูกมันแน่นท้องก็บ่กินหลายลูกล่ะพอแล้ว
มา มาแม่นางหมูบ่
สอนพ่อบ่หรือว่าไผมันกินปูอัดปูหยังอะ
มาตกหมู
อืมกินปัวอะไรก็ป้อนข้าวบ่หั่นเด้ก่อนแม่ตู้สิมาฮะกับตับไก่ผักแม่ตู้มีแต่ผักนี่เนาะซื้อมาแต่ผักตะตอง
มันบ่มีหรอวะ
อืม
มันบ่มีพระ
บ่เอาไปเสียบไว้เนาะขึ้นเนี่ย
ไปไปเฮ็ด
อืม
อย่าชุบไปหาเสียบ
แต่สิบ่ได้เสียเงินซื้อติ
อืมอย่าเฮ็ดตีบเนาะตุ
น่ะพ่อคุณพานหันงามบ่งามบ่เล่นมา
ไป
อืมเด่นมันแตก
อืมมันสิยะ
แซ่บได้กินกับข้าวปุ้น
เรียกว่าคืนนี่ดอกก็บ่อยาก
พอเตียงไปแล้วลูก
เออไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
อืมมันไปแกะมาใหม่บ่
เป็นตู้เพิ่นอยากได้กะปิยุกโป้วันนั้นกะปิจังซั่นนะ
เดี๋ยว
วันเดียวกันนะ
บ่แม่นอันเดียวกันเนาะ
บ่ บ่
แล้วนั้นว่าเอาให้เขากินบ้างบ่บอก
มันมีตู้ว่าก็ ลองเบิ่งกะปิยุกโป้กับยุกโป้เชียวแล้วว่าแซ่บกว่านี่ส่งประตูตอนนั้นมันสิออกหวานๆข่อยว่าเนาะตอนนั้นสิแซ่บกว่าข่อยว่า
ข่อยว่าอันนั้นได้แซ่บมันเค็ม
อืมเชียวแล้วเลยว่า
อืม
ซื้อมาเลยกะปิยุกโป้
บ่
ว่าสีเจียวหน่อยเลย
บ่แพ้นะ
อืมกินอยู่
อ่ะมันสิออกหวานๆนัวๆเนาะ
อืม
อืม
อันนี้หวานหวานนัวๆอันนี้เค็มค่ะ
เอาบ่นำ
ยังลูกเฮ้อแม่ท่านได้อยากแม่อยากแม่สิกินเองเด้ออืมอีหล่ากินแล้วอีหล่า
ไม่อ้วนกินแทน
อืมไม่อ้วนกินเลยเด้ฮะให้อ้วนกินก็พอละอีเฮ็ดลูกหล่ะอีเฮ็ดพักนะอีเฮ็ดไม่ว่านะ
ทำมันทำไม
กินดูกินมึงดูกินมีประโยชน์ดูอืมชดกระปุ้นใช่ป่ะนี่ชดกระปุ้นใช่ลูก
ถามเขาดูรสชาติบ้างเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืมผู้ลูกสาวอะบ่ได้น้อยหนาไม่อ้วนจักดิ
ว่าว่ายังนอนโอ้โห
ผมปงไม้แล้วนะ
แซ่บบ่ลูก
อืม
ครับบ่ไม่ว่าเฮ็ดแต่ข้างหน้าพ่อ
เห็นแก
อืม
สิเอาหน้าคักปานใดนี่นะ
มันเห็นหน้าค่อย
เฮ้ย
เห็นเกินโพด
บอกไม่เกินนะวิวไอ้ลูกหลานแม่มือจกยามินมินมินอ้าวมันย่อยนะฮะมินอ้าวติดมือเจ้าเลยไปล้างมือเด้ออ้าวตะ
โหดเจ้า
ป่นกะปีพอตุนะ
อืม
แล้วว่าจะ
มือจะไปเช็ดลูกละ
ไปเช็ดเช็ดเช็ด
อย่าเช็ดเอออย่าเช็ดเชือกเด้อ
จ้ำก็กินเองเหรอวะ อันนี้ประจำให้หมูกินเนาะ
อย่าอย่าอย่า
นั่นแหละ
อืม
อย่า
เห็นนะ
ได้ยินไหมคำว่ายานะ
แตกมือนะเฮ้ย
จำให้ไผอืมคนตัวยายเอาหายไปเถอะ
อืม มันก็คนฮ้อนแล้วว่ากีฬา
อืม
บิว
พอแล้วลูกละพอแล้วไปล้างมือไปใส่สไลด์ไปใส่สบู่ไปอืม
ตู้เพชรได้ลูก ตายอ๋อปวดดิ
ป้อนกับป้อนอย่างอื่นใครได้เห็นว่าป้อนป้อนพริกไว้
ตายแล้วไปสิเนาะ
เฮ้ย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 
ให้กินก็บ่ให้
อืม
แล้วกันมานี่
บ่ให้จับเองเพราะได้ป้อนอีกแล้ว
มันคือเหมางานคมปากเสือ.